Peeps Podcast five tracks ห้าเพลง ห้า เรื่องราว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ five Track Podcast นะครับผม ห้า เพลง ห้า เรื่องราวครับผมและวันนี้ครับ ผมอยู่กับ Paper Planes ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามีทั้งหมด ห้า track แต่ละคนก็ผัดกันเลือกกันมา
ครับ กล้องไหนเป็นหลักครับกล้องนี้ฮะ
กล้อง
กล้องนี้โอเค
อ่ามองสตาร์เขเลย
ได้
อ่าเป็นไงบ้างแต่ตอนนี้ที่แบบปล่อยปล่อยซิงเกิลคือซิงเกิลซิงเกิลแรกที่ปังก็คือเสแสร้งถูกไหม
ครับ
แล้วก็มาทรงอย่างแบด
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ผมเห็นผมเห็นคลิปอยู่ที่แบบเล่นตาม campus อะไรอย่างงี้เดือดอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน
เอ่อก็เกินคาดครับ
สนุกดีครับ
ก็เป็นเพลงที่เราเหมือนกับตามหาหลังจากที่ปล่อยเสแสร้งไปครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำเสแสร้งเพลงที่สองได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นอีกได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกแบบชอบและภูมิใจแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันในแบบเพลงแรกอะครับ
หลัง
มัน
อืม
ทำเสร็จคือแบบ
อืม
เราตอนทำเสแสร้งเสร็จเรารู้สึกชอบมันมากอะพี่มันไม่ได้รู้สึกว่าทำมาแล้วเพลงนี้ต้องดังแต่คือแบบทำมาเพลงนี้แล้วแบบว่าวงชอบมาก
อืม
อืม
แล้วคือเพลงนี้มีความรู้สึกเดียวกันในตอนทำเสร็จ
ใช่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบอย่างที่ที่บอกก็คือเราพยายามตามหา แล้วก็มันมาเจอกับเพลงนี้ใช่
อ่าโอเค เดี๋ยวเราได้คุยกับการทำเพลงใน track ท้ายๆ แน่ๆนะครับผม
ครับ
เราไปที่ track แรกกันก่อนครับ กับ Smell Like Me ครับ จากชาลีพุทธครับมาทำไมถึงเป็น track นี้ครับ
เหมือนผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าผมได้ยินคำนั้นเลยครับ หมายความว่าเปิดไปเรื่อยๆ แล้วพอมาถึงท่อนที่แบบว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
คำมันเด้งขึ้นมาเลยเนาะ
เหมือนกับว่า ใช่คำมันเด้งขึ้นมาแล้วแบบว่าประมาณว่าเออก็ขอให้แบบว่าเออเสื้อผ้าของเธอแบบว่าได้กลิ่นฉันอะไรประมาณนี้
อืม อืม
มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบคือผมมันเป็นคนอินกับเรื่องกลิ่น
อืม
ผมรู้สึกว่าเวลาเราอย่างเช่น เวลาเราเดินไปแบบตามที่ต่างๆ เราไปเจอต้นไม้อย่างต้นแบบต้นนั้นอะต้นตีนเป็ดเออต้นตีนเป็ดหรือต้นอะไรสักอย่าง
มันหน้าหนาว
อืม
ที่แบบเวลาเราได้กลิ่นเราจะย้อนกลับนึกไปถึงบรรยากาศตอนนั้น นึกไปถึงช่วงเวลานั้นๆ
อืม
แม้แม้กระทั่งอาหารหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เราแบบ
อืม
remind ถึงสิ่งต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีได้ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
การที่แบบว่าเราใส่เสื้อตัวเนี้ยในวันที่เราไม่ได้อยู่กับอีกคนหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเราได้กลิ่นที่มันมีอะไรที่มัน relate กันมันจะทำให้นึกถึงแน่นอน
อ่าแต่จริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันดีด้วยนะ คือแบบพอพอเรา
คอนเซปต์ดี
list มาอย่างเงี้ยพี่ก็ลองไปฟังอะไรเงี้ย คือนี่มันตั้งสมัยก่อนอะได้พี่จำได้มันก็จะแบบมีแบบเพลงของทีโบนที่มีเพลงชื่อว่ากลิ่น
อืม
หอมกลิ่นเหลือเกินจะสูดเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นคอนเซปต์ที่แบบอ่าเอาเรื่องของกลิ่นมาใช้
ครับ
กลิ่นมันเป็นอีกเรื่องนึงที่มันน่าจะพูดถึง หรือแบบกลิ่นของคนรักกลิ่นของเอ่อกลิ่นที่เราคุ้นเคยหรือกลิ่นอะไรที่มันทำให้เรานึกนึกถึงแบบอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่
เขาเขามันมีวิจัยเขาบอกว่ากลิ่นของคนที่เรารักหรือคนที่เราชอบมันสามารถทำให้เราคลายเครียดได้
อ่าใช่ใช่ครับใช่
มันไม่ใช่น้ำหอมนะ
ใช่ใช่มันคือฟีโรโมน
แต่พี่ก็ไม่เคยได้กลิ่นตัวเองเหมือนกันยกเว้นพี่เต่าเหม็นวันนั้นแบบเต่าเหม็นอะไรเงี้ยมันก็ถึงได้กลิ่นตัวเองแต่กลิ่นของตัวเฉพาะคนอ่ะมันจะมีอยู่อ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่คือคือหลายๆคนก็จะมีกลิ่นเฉพาะของตัว
อืม
กลิ่นน้ำหอมที่ชอบพอมันมา blend กันอ่ะมันก็จะมีความเฉพาะ
อืม
เฉพาะตัวนะ
อืมเป็น personality ของคนคนนั้นแบบ
อืม อืม
มันทำให้เราจดจำได้
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีอันนึงที่อยากถามมีกลิ่นแบบไหนที่แปลกแต่เราชอบมั้งไหม
ใช่ กลิ่นที่แปลกแต่ชอบ คิดดีไม่ได้เลยวะ
อย่าพาพี่ไปตรงนั้นสิเออ
มันจะดูแบบว่า
อ่ะเอางี้พี่เปิดก่อน
ไม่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 มัน
ไม่ไม่พี่เปิดก่อนพี่อ่ะเด็กๆอ่ะถึงตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ชอบกลิ่นขี้มูกตัวเอง
เอ๊ะ
แต่มันมันมันเป็นมันเป็นกลิ่นขี้มูกในเลเวลที่แบบไม่ได้ไม่ได้ในในช่วงที่เราเป็นหวัดหนักๆอ่ะมันจะมีกลิ่นขี้มูกที่เป็น
จริงเหรอครับ
character มันบางอย่างอ่ะ ที่มันแบบรู้สึกรู้สึกว่ามันถึง seasonal แล้วอ่ะแต่มันก็จะมีคนชอบกลิ่นแปลกๆเว้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเนาะเฮ้ยมาแล้วว่ะ
อ่าอ่าอ่า ผมชอบ
มาแล้วว่ะอย่างเงี้ยเออพี่รู้สึกว่าแบบอ่ะ
อ่า ผมผมเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันมันจะมีแบบมันจะมีท่าที่ทำแล้วรู้สึกใช่ท่าเมื่อกี้เลย
นึกออกใช่ป่ะอ่าอ่า อ่ามาด้านนี้อ๋อแล้วแบบ
อ่าใช่เลย
เออมาแล้วมาแล้วเออ
จริงเหรอใช่
เป็นไหมเป็นไหม
เป็นพี่มันจะรู้สึก
ไม่ไปไม่ได้
อ่า
แบบเอ้ยกลิ่นนี้มาแล้วอะไรเงี้ย
วะ
อ่าอ่าอ่า
เออเคยทำบ่อยอยู่ตอนแบบเด็ก
สมมติว่ากลิ่นมาแล้วเป็นไงทำท่าไง
เออ ก็แบบเออโอเคมันถึงจุดแล้วอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
ๆเห็นพี่ทำท่านี่คือแบบ
ทำไมกู
เออ
ใช่เลยอ่ะ
ต้องไปเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ
อ่ะอย่างพี่ไฮเมื่อกี้ที่พี่ไฮนึกนึกถึงอ่ะ
ผมชอบ กลิ่นแก๊ส
อ่า
แก๊สไอ้แก๊สหุงต้มอะ
อ่าอ่าแต่ยังไม่ยังไม่หัวเราะนะ
เวลาแบบ ไม่ไม่ใช่ดมแก๊สนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ดมแก๊สนะ
แก๊สหุงต้ม
ใช่เวลาแบบว่ามันเปิดออกมาฟึบนิดนึงอ่ะมันจะรู้สึกแบบอืม
อ่า อ่ากลิ่นเริ่มต้นมันจะมีกลิ่นของมันอยู่
ใช่ใช่มันจะมีกลิ่นความอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ชอบแล้วก็กลิ่นอ่า
อ่า อ่าอ่า
ฝนตกโดนดินอะกลิ่นดินที่โดนฝนอะ
อ่า อ่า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 แล้วแล้วมีมั้ยไหมครับมีไหมครับ
เอออันนั้นอะ ใช่
ของผมเหรอ
นอกจากนอกจากขี้มูกที่เหมือนผมละ
น่าจะเป็น ผมนึกได้อย่างหนึ่งกลิ่นน้ำมันนะพี่
เฮ้ยอันนี้พี่ก็ชอบเฮ้ยเราว่าทางเดียวกันว่ะ
เออ
ทางเดียวกันได้
น้ำมันเติม
อ่ะน้ำมันพี่ก็
ไหมเราเรา
รถใช่ไหม
ชอบน้ำมันพี่ก็ชอบ
ไม่ใช่เสร็จรายการชวนกันไป
<laughs> นั่งอยู่หน้าปั๊มเชลเนี่ย
จมูกจมูกโล่ง
อีกอันหนึ่งเฮ้ยถ้ามาเรื่องกลิ่น อันนี้กำลังจะพูดต่อไปว่าตอนเด็กๆเนี่ย บ้านตอนบ้านพี่น้ำท่วมอ่ะมันก็จะมีกลิ่นน้ำเน่า ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ไม่แค่บอกไม่ได้ชอบแต่เวลาเราได้กลิ่นน้ำเน่าอ่ะหรืออะไรบางอย่างที่แบบเป็นกลิ่นน้ำท่วมอ่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนเราจะนึกถึงภาพนั้นได้
อ๋อทำให้มันรีไมล์
เออไม่ไม่ได้บอกว่ากูชอบกูไม่ได้ชอบของเหม็นไม่ได้ทุกอย่าง
<laughs>
แต่เอ้ยพอมาเล่าในคอนเซปต์เนี้ยมันเลยทำให้แบบเฮ้ยถ้าสมมติเรามี moment ตอนที่ฝนตก กับใครสักคนหนึ่งเวลาได้กลิ่นเนี้ยเราก็จะนึกถึงเขาเนาะ
อืม อืม โอ้ยหลายคน
อืม
เออฝนตกบ่อยอะ
<laughs>
แสดงว่าแสดงว่าเวลาฝนตกแล้วมาอย่างเงี้ยเหรอ
ฝนตกปุ๊บตลอด
มาตลอดเลย
ผมรู้สึกว่าจริงๆแบบการคิดคอนเซปต์ในการทำเพลงอ่ะสมมติว่าแบบอย่างเรื่องกลิ่นกลิ่นเสื้อผ้าเนี่ยผมว่ามันก็เป็นคอนเซปต์ที่
อืม
strong นะ
ใช่ใช่
เคยคิดบ้างไหมว่าอยากจะเอาอะไรประมาณพวกนี้ไปใช้กันบ้าง
เคยครับเคยคิดนานมากแล้วแต่ว่ายังคิดคิดไม่แตกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาพูดถึงกลิ่นอ่ะมันยากเหมือนกัน การการที่จะแบบว่าพูดให้มันดูไปในทางที่
อืม
positive อะ
อ่า
เออส่วนใหญ่มันกลิ่นมันคือแค่เราพูดคำว่า ได้กลิ่นคนจะคิดในแง่แบบ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก่อนแหละ นึกออกใช่ไหม
อ่าถ้ามันไม่มี
เออมันก็เลยยาก
ถ้ามันเหมือนกับมันไม่มีคำว่าหอมหรืออะไรบางอย่างมากำกับมันไว้มันจะกลายเป็นสิ่งที่มันเหม็นทันที
ใช่ ใช่แต่ว่าพอเวลาเราเขียนเราไม่อยากให้มันเป็นความหอมอย่างเดียวไง
อืม
เพราะว่ากลิ่นที่มันทำให้ให้ให้นึกถึงอีกอีกอีกคนหนึ่งสมมติว่าเป็นเรื่องความรักอะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่นหอมมันจะต้องเป็นกลิ่นที่มันเฉพาะมากๆซึ่งซึ่งถ้าเราพูดว่าเราแบบว่าคิดถึงกลิ่นตัวของเธอจังแม่งดูแบบ
อืมอืมอืม อืม อ่า
หน้าหน้ามาอย่างเงี้ยแหละ
หน้าซุก
หน้าซุกเลยอะ
เป็นคนเป็นคนเกาหลีไปเลยเออเออ ไม่พูดแล้วกัน
ใช่ใช่มันมันดู มันดูแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าเขียนได้นี่ถือว่าเก่งนะครับ
เอออืมอืม ใช่แต่มี concept นึงที่ผมว่าน่า strong เหมือนกันก็คือเรื่องของรอยสักอย่างเพลงรอยสักกับบ้านเรามันจะมีแค่ของพี่ตุลอพาร์ตเมนต์ที่เราเคยได้ยินอะ
อืม
แต่มันเหมือนกับว่าที่แกบอกว่าความรักเหมือนกับรอยสักเจ็บปวดแต่งดงามอะ
อืมอืม
ทุกครั้งเวลาเราสักอะอย่างพี่ก็เป็นใช่ไหมเวลาแบบสักเนี่ยเราจะแบบอยู่กับมันอะ
ครับ
และยิ่งมันมีความหมายอะไรบางอย่างเราก็ยิ่งจำไปกับมันเหมือนกันว่ามันเราเรากำลังพูดถึงอะไรแบบไหนยังไง
ครับ อืม
ฝากไว้นะซิงเกิลหน้าฝากไว้ในอ้อมใจคอนเซ็ปต์นี้
ได้ครับชื่อเพลงว่ารอยสักกลิ่นน้ำเน่า
<laughs> ดีไหมเป็นกี่ขี้มูกเฮีย
สักยังไงให้ได้กิน
ไปกันที่ track ที่สองครับ Malibu Night ครับจากเลนี่ครับผม
เอ่อเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมาตลอดเลยครับแล้วก็
อืม
ฟังเมื่อไหร่ก็ยังอินอยู่ตอนแรกฟังโดยที่ไม่ได้ดู เอ็ม วี
จ้ะ
แต่แบบว่าพอดู เอ็ม วี ไปด้วยก็ยิ่งอินมันเหมือนกับว่าคนที่แบบ มันหมดหนทางจริงๆครับมันเหมือนกับ
อืม
สิ้นหวังในความรักแล้วก็ ใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นน่ะ ค่อนข้างนานแล้วก็รู้สึกว่า อยู่ในโมเมนต์ที่เราแบบไม่มีใครสามารถช่วยได้
เพลงมันดูจมมันดูดิ่งมากเลยนะ
ใช่มันดูจมแต่ว่ามันเป็นการดิ่งที่แบบว่ามันเหมือนดิ่งด้วยตัวเองอะครับดิ่งด้วยตัวเองก็คือเราเองเนี่ยแหละที่ทำให้ทุกอย่าง พอเราอยู่ในในจุดจุดนั้นอะเราเจอจุดจุดนั้นอะ เราจะเหมือนไร้เรี่ยวแรงอะครับ
อืม
มันเหมือนจมไปในน้ำที่ตื้นๆอะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่การจมลงไปในทะเลอะ
อืม
มันมันเป็นการจมเพราะเราอ่อนแอมากๆมันเลยทำให้เหมือนแค่น้ำที่มันแบบซัดมาที่หาด
อืม อืม
เราก็สามารถเดินไปแล้วเราก็หมดเรี่ยวแรงจนไปจมสิ่งที่มันไม่น่าจะทำอะไรเราได้ มันคือคนที่พออยู่ในอาการนั้นอ่ะมันไม่สามารถแบกรับอะไรได้เลย
อืม อืม
แม้กระทั่งเรื่องที่เบาๆก็ตามเนี่ย
คือต่อไม่อกหักฟังเพลงนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองอกหักอยู่ดี
อืม ใช่
เพลงที่ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันอกหักทิพย์เนี่ยในสมัยนี้ที่เขาบอกกันเนี่ย
อกหักทิพย์
นอกจากมาริบูเนี่ยมีเพลงไหนไหม
เอ่อมีเพลงไทยนะเพลงเวลาของค็อกเทล
อ่าหมายว่าวันเวลานะอ่า
ใช่ ตื่นมาพบความจริงว่าเธอทิ้งฉันไปนานเท่าไรใช่
อ่า อ่า ผมก็เห็นคุณ cover เพลงนี้ด้วยป่ะ
ใช่ใช่ผมผมชอบกัน
อ่าผมฟังเฮ้ยเวอร์ชันนี้ผมชอบด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
ผมได้ฟังผมชอบมากดีมากครับผมชอบมากของพี่เซนครับ
ขอบคุณครับ
ผมเหรอ น่าจะเป็นเพลงประกอบ อ่าหนังเกาหลีสักอย่าง I Believe อะไรประมาณ
อ๋อไอ้นี่ปะ คิซิคิซิคาปูใช่
ชิโน
หนักแล้วหนักแล้ว
ใช่ไหม
เอกเพ
อันนั้นอันนั้น
โยโย
โซมันมันเศร้าตรงไหนวะไอ้เหี้ย
โยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อเป็นเป็น
น่าน่าจะชื่อเพลง I Believe
ทำไมไปอกหักได้ไกลขนาดนั้นน่ะ
ด้วยด้วยอ่า mood ของหนังอะครับตอนแรกมันก็เป็นหนังแบบตลกตลกน่า
อ่า
อืม
จะ นายเจียมเจียม
Sassy Girl ป่ะเออเหมือนแบบ
อ่า
Sassy Girl วงวงนั้น
แล้วผมรู้สึกแบบพอตอนที่มันเศร้าอ่ะเพลงนี้มันขึ้นมาแล้วมันแบบ
หิมะตกเลย
มันเศร้าอ่ะ
มันเย็นยะเยือกอ่า
แล้วมันแล้วเพลงนี้มันเหมือนมันจำถึงทุกวันนี้นะผมผมก็รู้สึกแบบเออแม่งฟังทีไรแม่งรู้สึกแบบหม่นหม่น
อ่าอ่าอ่าใช่ทุกคนจะมีเพลงอกหักที่ประจำตัวอยู่นะครับผมของพี่เหรอครับโอ้โหของพี่เลือกเป็น
อืม
คิดซิคิดซิ
คนว่ะ คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
แล้วเวการออกเออสมมติว่าอาการของการอกหักของเราเราจะเป็น
พยายามจะหาอะไรที่มันแบบว่า bad bad ทำ
อ่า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 เป็นเป็นเป็นไปทุกคน
<laughs> มันจะมีความอย่างนั้นมันจะมีความแบบอกหักก็เท่เว้ย
เออคือคือมึงจะบอกว่าอ่าคนทุกคนเนี่ยถ้าผมใช้คำว่าเห่อเนี่ยคนทุกคนมันต้องผ่านช่วงเห่อมาทุกคนเว้ย
เอาหน่อย อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
ช่วงที่แบบเราดูเรากลับไปดูเอ่อตามคอนเทนต์ TikTok ทุกวันนี้หรือแบบเราเห็น short video เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เหี้ยเด็กๆมันกระโปงจังเลยวะมันเห่อจังเลยวะอะไรเงี้ย
มา
นั่นคือเราอะ
แต่พวกมึงเคยผ่านกันหมดแล้วทุกคนนะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยมองแล้วก็แบบไอ้เหี้ยแบบ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกคนต้องเคยเป็นพี่เซนเป็นไงบ้างครับตอนอกหัก
ผมเหรอผมผมชอบอยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะสักพักหนึ่งเลยพี่เหมือนแบบว่าให้สุดไปเลยอะจนแบบว่าเหมือนแบบว่าให้ให้หัวไปคิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนพยายามหนีปัญหาพี่
อืม อืม
ตอนแรกเหมือนคนหนีปัญหาไปก่อน
อืม
อืม
เอาหัวไปอยู่กับเรื่องอื่นก่อนจนแบบว่าสักพักมันเริ่มแบบโอเคขึ้นแล้วผมก็ค่อยกลับไปสู้กับมันหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
มันจะมันจะไปในวันที่ ผมพร้อมมากขึ้นกว่าตอนแรกแต่ว่าจะใช้เวลาไม่นาน
อืม
อ่า
ใช่
ผมว่าทางออกของแต่ละคนก็ต่างกันนะครับแต่ก็อย่าไปดูดูบุหรี่เยอะมันเปลือง
อืม ได้ดูบุหรี่เยอะครับ
อ่ะเราไปกันที่ track ที่สามครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นวงในดวงใจผมเป็นหนึ่งวงเหมือนกันครับผมไม่มีเธอจาก Retrospect ครับผม
เยเค
ครับของผมที่เลือกมาส่วนมากจะเลือก
มาต่อครับ
เตอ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 
ใช่เลย เลือกเพลงที่มันมีอิทธิพลกับผมตอนเด็กๆมาอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เหมือนตอนนั้นนะผมจำได้ว่าอยู่ประมาณป ห้า แล้วทีเนี้ยแถวบ้านมีงานประกวดดนตรีอยู่ครับผมก็ไปดูแบบ
เออ
เขาก็เล่นแบบเพลงเนี้ยประมาณสามสี่วงอะผมก็แบบเพลงอะไรวะทำไมเล่นกันแบบว่าเอามาประกวดกันจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืมอืมอืม
จนฟังแล้วแบบว่าแม่งถึงถึงมากอะไรเงี้ย
เออ
ทำให้แบบเออรู้สึกแบบอยากเล่นแบบนี้บ้างอยาก
อืม
เออ
ขึ้นไปเล่นบนเวทีบ้างอะไรเงี้ยอยากแบบเมื่อไหร่จะอยู่มัธยมสักทีว่าจะได้มีวงไปเล่นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
ก็เลยเหมือนทำให้รู้สึกแบบอยากเป็นศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นอะไรของตำนานผ่าตัดกล่องเสียงวะของเด็กๆในรุ่นนั้นที่มี Retrospect เป็นไอดอล
อืม
ผมอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
ก็ยังรู้เรื่องนี้นะเหมือนมันตอนนั้นก็ไม่ได้มีโซเชียลมีอะไร
อืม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 
ให้แบบ
อืม
ใช่
ข่าวสารกระจายแล้ว
แล้วไม่รู้เรื่องจริงเรื่องปลอมอะไรเงี้ยแต่ว่า
ตอนนั้นแอบเชื่อด้วยนะผมแอบรู้สึกว่าเอ้ยเพราะเราอินในตัวพี่แนทไง
มันสนุกแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันตามมันตามข่าวแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยมันอะไรวะเนี่ย
เออ
มันเท่
มัน
เออมันเท่ดีว่ะ
มันเท่จังเลยวะ
มันเรื่องราวมันน่าค้นหา
เชี่ยพี่แนทพี่แนทตัดนมว่ะ พี่แนทแบบผ่าตัดกล่องเสียงเพื่อแบบเก็บกล่องเสียงของพี่ชายไว้
อ่า
นี่มันหนังปะเนี่ย
อ่าอย่างคุณนับเองก็คงแบบขี้เกียจไปนั่งบอกอะว่ากูว่ากูไม่ได้ผ่าตัดกล่องเสียงนู่นนี่นั่นในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันคงแบบ
อ่า เพราะเพราะว่าพี่แนทเป็นคนปล่อยข่าว
อันนี้ต้องถามมันเองเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้พามา คนสถาปนาตัวเองเป็น
ใช่
Retrorian ในยุคนั้นเยอะมาก
ใช่
เสื้อลายสก๊อตหรือว่าคนชอบล้อกันว่าเสื้อตัดอ้อยเนี่ย
อ้อย
อืม
ก็เยอะมาก
ใช่ใช่
มันเหมือนกับว่านับเอาความเป็น emo เข้ามา
ใช่
สู่สู่แฟชั่นในบ้านเราอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เอาจริงผมว่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตยุคนั้นต่อให้มันแบบก้ำกึ่งระหว่างบนดินกับใต้ดินเนาะ Retrospect อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มีวงแบบเนี้ยอยู่ในแกรมมี่อ่ะ
อืม ครับ
มันก็เลยอยู่ในค่ายใหญ่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมันกลายเป็นมันเป็นความ
อืม ใช่
ดึงดูดความเสน่ห์อะไรบางอย่าง
ใช่มันเลย expand พวกแบบวัฒนธรรมอะไรต่างๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม Retrospect มันอยู่ในช่วง gap ระหว่างครึ่งกลางมั้งเรารู้สึกว่ามันเป็นจอยเหมือนเป็น Gen Y อ่ะที่จอยระหว่างสอง
อ่า
generation
ครับ
ยังเป็นวิธีการทำงานในแบบเอ่อวิธีการจะไต่เต้าสู่การเป็นวงที่มีชื่อเสียง
อืม
คล้ายกับวงสมัยก่อนแต่ก็มีความเป็นกึ่งของวงสมัยใหม่
อืม อืม
มันเหมือนแบบจอยอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยผมจำได้ผมจะแชร์ประสบการณ์นี้ที่ผมบอกว่ามันมีเพื่อนเพื่อนผมจะเล่นดนตรีด้วยกันนั่นแหละตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ อืม
ซึ่งอยู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านของทอที่พี่นับเขาอยู่
ครับ
สนิทกันเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าไปดูคอนเสิร์ตคอนกันซึ่งเป็นคอนเสิร์ตพระบิดาของ nu metal ของแบบเด็กสมัยนั้นเนาะ
อืม ของนู
อ่าของนูเราก็ไปกันไปกันกับนับกับคุณนับกับคุณบอมก็อยู่กันแบบ
สายนู
mosh กันนู่นนี่นั่นแท็กกันเสร็จปุ๊บคอนเสิร์ตเสร็จมันสองคนก็เหมือนกับพกซีดีไปเว้ยเป็นซีดี
อืม
อี พี มันแล้วก็โยนเข้าไปเวทีโยนเข้าไปเยอะๆให้ stage เขาเก็บอะไรเงี้ยให้แบบเหมือนแบบอยากให้หาทุกทางในการที่จะแบบ present ตัวเองทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนเก็บไปแต่มันก็แบบเป็นยุคของการที่เริ่มจะไต่เต้าอ่ะก่อนที่มันจะเริ่มที่แบบได้มาออกกับโชว์รูมจนมีไม่มีเธอหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแค่อยากแชร์เฉยๆว่าเออมันแต่ละวงก็มีเส้นทางของตัวเองคนละแบบอย่างเรากว่าจะมาทุกวันนี้มันก็แล้วว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันมันมันยากคนละยุคกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืมอืม ใช่ใช่ผมว่ามันคนละแบบครับใน
อืม
ในยุคของผมมันวงค่อนข้างเยอะแหละ
อืม
ทางเลือกก็ค่อนข้างเยอะการฟังเพลงมันก็กว้างขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเอ่อวงที่ที่สามารถไปต่อได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวงที่ดังสำหรับในยุคผมนะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นวงที่ฐานแฟนเพลงค่อนข้างแน่นจะสามารถไปต่อได้
อืม อ่า อืม
มันค่อนข้างใช้ปัจจัยหลายอย่างขึ้นในยุคนี้ในการทำให้วง
เพราะว่า อืมอืมอืม
อืม
วงหนึ่งไปต่อได้
ใช่แล้วก็
อืม
การเป็นวงหรือศิลปินในยุคเนี้ยไม่สามารถเป็นแค่ artist อย่างเดียวได้แล้ว
ใช่
เราต้องเป็น creator ด้วย
อ่า
ใช่เราต้องเป็นอะไรต่างๆที่เป็นเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker อะไรเงี้ยใช่เป็นทุกอย่างมากกว่าเด็ก
อืม อืมอืม มัน มันดิ้นรนกันคนละแบบอะผมว่าจริงนะแล้วจริงๆผมว่ามันก็พอมันถึงในจุดที่เราเริ่มเป็นที่ยอมรับมันก็เหมือนเป็นกำไรของเรามากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะเอาจริงๆถ้าก่อนที่จะแบบมาเป็นเสแสร้งที่ดังเปรี้ยงมันก็ไม่ใช่แค่ซิงเกิลแรกที่เราทำกันออกมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ผมปล่อยเป็น อี พี แล้วประมาณห้าหกเพลง
อืม อืม
ใช่ห้าหกเพลงประมาณนั้น
อ่าครับหลังจากนั้นเราไป track ที่สี่ครับผม Decode จากพารามอครับผม
อืม
ครับ เพลงนี้ก็เล่าต่อจากช่วง ช่วงแรกที่ที่อ่าที่เราอันนี้เริ่มเริ่มมาถึงช่วงมัธยมแล้ว
อ่า retrospect อ่า
อืม
อ่า
ทีนี้ก็ช่วงนั้นก็คลั่ง Twilight ด้วยพี่เป็นแฟนหนัง Twilight
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างงี้แล้วพอแบบ
Twilight Show ปะคุณ
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่อาต่อยอาต่อย
อา อาต่อยใช่ไหม
อาต่อยเพราะคุณคือคนดีครับปรบมือให้ Paper Planes ครับผม
เพราะคุณคือคนดีเพราะคุณคือคนเหี้ย
ครับ
เฮีย
อ่าทำไมต้องเป็นชอบเป็น fanboy ของ Twilight
ใช่เราก็เราชอบ
อืม
Paramore อยู่แล้ว
อืม
อืม
ประมาณนั้นเอาจริงๆวงที่แบบผมฟังตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะมากด้วยความที่แบบเด็กต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
มันมันเข้าถึงยาก
อืม
อืม
ก็จะมีวงนี้ที่เป็นที่ชอบแล้วก็หนังที่ชอบแล้วแม่งสึกมารวมกัน
อืม
อืม
มันก็เลยยิ่งคลั่งเข้าไปใหญ่อะไร
อ่า
อืมอืมอืม
อย่างงี้
อ่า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 
แล้วก็มันจะช่วงประกวด Hot Wave อะไรอย่างงี้ด้วยก็เหมือนแบบก๊อปก๊อปส่งเพลงนี้แบบไปทำเพลงส่งประกวดด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเลยเป็นเพลงหนึ่งที่แบบอยู่ในความทรงจำ
อันนี้เคยผ่านการ Hot Wave มาก่อนปะการประกวด Hot Wave มาก่อนปะ
ผมไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ผ่านเวทีประกวดเคยประกวด
ไม่เคย เวทีประกวดเคยผ่านบ้างครับ
อืม
เคยแบบว่า
ประกวดอะไรนางสาวไทย
ใช่อืมอะไรไม่ต้องการอะไร
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มาตลกกันนี่เหี้ยไม่ได้
<laughs>
แต่ Hot Wave สมัยนั้นมันคลาสสิกมากเลยนะ
ช่วงนั้นคือใครฮอตเวฟมันคือโคตรเท่
เออ
ผมทำไม่เคยเข้ารอบเลย
ผมรู้สึกว่าจริงๆการประกวดอะไม่ไม่รู้ว่าคิดเข้าข้างตัวเองหรือว่าแบบคิดคิดในฐานะคนเป็น loser ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าการประกวดมันไม่ใช่มันไม่ใช่การตัดสินทุกอย่าง
อืม
ใช่
มันเหมือนกับเป็นแค่แบบเราเห็นว่าวงที่ไม่อะไรอย่างแบบเราอาจจะไม่เคยชนะการประกวดอะไรมาเลย
ผมคิดเหมือนกันครับใช่ผมคิดเหมือนกัน
เออมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้
ใช่ใช่
เออ
ผมคิดเหมือนกันครับชาว TikTok ช่วงเขาประกวด Hot Wave กันอ่ะผมอ่ะยังขับเวฟฮอตฮอตอยู่เลยอะ
<laughs>
ยังเป็นเด็กแว้นอยู่เลยอะ
นะครับเว็บขายฮอทดอก
จริงไม่ขับเวฟท่อร้อนอะไรเงี้ยเนี่ย
<laughs>
ขากูเป็นรอยท่อแต่เรื่องจริงนะ
ไม่ อ่าเป็น
ใช่มันเป็นจุดเปลี่ยนคือช่วงนั้นผมไม่ได้เล่นดนตรี
อ่า
ข้างบ้านผมก็คือ
อู
แก๊งแก๊งแบบว่าจูนรถอะ
อ่า
แล้วความโชคดีของผมก็คือคือผมไม่ได้บอกว่าเด็กแว้นไม่ดีนะ
อืม
ก็นั่นแหละคือผมอะเป็นคนเดียวที่ไม่มีรถ
อ่า
แล้วพอไปขอรถจากที่บ้านแม่ก็เอารถมาให้แต่มันคือรถเขาเรียกว่า
รถแม่บ้าน
รถเขาเรียกว่ารถป๊อปอะ
อ่าแล้วป๊อป
มันคืออะไรนะสกูตเตอร์อะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งรถผมมันบิดได้แค่สี่สิบไอเวรแล้วคนอื่นแม่งคือบิดได้ร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่สามารถเป็นเด็กแว้นได้
อ่าเป็นปมอีก
ผมก็เลยเข้าไปในแก๊งนั้นไม่ได้มากพอผมเลยไปหัดเล่นดนตรี
อ่า อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของผมเพราะถ้ารถผมแรงกว่านั้นก็จะเจอผมได้ตามทางด่วนนะครับ
เป็น
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าจังหวะนั้นคือรถผมมันไม่แรง
อ่าอ่า
ใช่
ก็เลยไม่ได้เข้าแก๊ง
รถไม่แรงเสแสร้งเลยมา
อ่
อ่
นี่
า
า
แล้วมาที่ track ที่ห้าครับผม เสแสร้งครับ ไม่ต้องถามว่าทำไมต้องเลือก track นี้ครับผม แต่ว่าจริงๆเสแสร้งมันน่าจะเป็น turning point ของวงป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ครับเป็นเป็น turning point ของวง เพราะว่าเพลงนี้มันเปลี่ยนชีวิตเราหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชีวิตการทำงาน
อืม
หรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงาน
ใช่
ก็ตาม คือวงเราอ่ะ พวกเราอ่ะทำงานโปรดิวเซอร์เบื้องหลังกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเรารู้ว่าชาร์ตของเพลงไทย กระแสเพลงเป็นยังไง คนชอบแบบไหน
อืม
คือเรามีทรัพยากรทุกอย่างในการทำเพลง mass เพลงเพลงหนึ่งได้ แต่คราวเนี้ยพอมามาเป็นวงร็อกอะที่มันไม่ได้อยู่ในกระแส
ครับ
แล้วเพลงร็อกมันก็ไม่ได้เป็นมีไม่ได้มัน trendy อยู่ในตอนเนี้ยผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่า โอเค เราจะทำยังไงก็ได้ให้ Paper Planes แตกต่างจากวงที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ยมากที่สุด
อืม
นั่นคือการทำแนวดนตรีที่ชัดเจน
อืม
และเราไม่ต้องสนว่าจะ mass ไม่ mass
อืม
แต่เรามีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเราแตกต่างและเราแข็งแรงที่จะเป็นต้นของสายมากพอ เราจะมีจุดยืนของเรา
อืม
ตอนตอนนี้เราคิดตอนนั้นเราคิดแค่เท่านั้น มันก็เลยเกิดเป็นเพลงเสแสร้งขึ้นมา แล้วเราก็ทำด้วยความสนุกเรียบง่ายมากๆเลย เราก็แบบอัด demo กันนู่นนั่นนี่ แล้วก็เก็บไว้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยแหละโคตรชอบ แบบชอบมากๆ แบบว่ารู้สึกฟังแล้วมันแบบเท่ เราคิดแค่นั้นจริงๆนะตอนนั้นอะเราแบบว่าเชื่อเพลงนี้ฟังแล้วเท่ว่ะ
อืม
เพลงแรกกำลังจะปล่อยผมคุยกับเซนว่าเซนกูพูดจริงนะเว้ยกูอยากปล่อยเพลงนี้ก่อนอยากปล่อยเสแสร้งก่อนเพราะกูรู้สึกว่าแม่งมันเท่แม่ใช่มันเท่มาก
อืม อืม มาแน่
แล้วมันก็มาโดยแบบงงๆหนึ่งคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราก็คือ
อืม
เราทำเพลงเรารู้แน่นอนว่าเพลงป๊อปจะอยู่ในชาร์ตแต่เพลงเรามันไปอยู่ในชาร์ตเพลงป๊อป
อืม อืม
เพลงเรามันไปอยู่ในรายการทีวีอะไรเงี้ย
ไปติด trending
เออไปติด trending แบบ
ต่างๆอะไรอย่างงี้
global อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยนี่แม่งแบบสนุกดีว่ะคือเรารู้สึกสนุกมากๆเราไม่ได้รู้สึกว่าโอ้กูดังแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราเฉยๆมากกับเรื่องนั้น
อืม อืม
เรารู้สึกว่าโหแม่งมันว่ะ
อืม
มันต้องอย่างนี้ดิวะมันแบบคือเราอยู่กับเพลงร็อกอะเรารู้สึกว่าการที่เข้าไปแทรกไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนของสื่อก็ตามอะเรารู้สึกว่านี่มันคือความเจ๋งอะมันสนุก
อืม
เราไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบเจ๋งนะแต่หมายความว่าเจ๋งในที่นี้คือแบบมัน cool อะแม่งแบบสนุกอะ
มันมันมันเหมือนกับว่าวิธีการทำงานของพวกเรามันคือเหมือนกับแบบการผ่าน vision ของเกมไปเรื่อยๆอืม
ใช่ มันก็มีเป้าต่อไป อย่างเช่น สมมติเสแสร้งผ่านไปแล้ว เพลงต่อไปอะอะไรเงี้ยเอ่อผมทำเบื้องหลังมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทำเพลงหลายๆเพลงที่มันมีกระแสแล้วก็เพลงดังมา
ครับ
มันจะอยู่กับสิ่งนี้ตลอดครับ เวลาเราเราเราทำงานไปเรื่อยๆ โหทำเพลงคนอื่นอะดังเลยนะทำไมเพลงตัวเองไม่ดัง
อืม
แต่ว่าในวันหนึ่งสุดท้ายเราก็ทำได้
อืม
เราก็ไม่ใช่แค่ทำเพลงคนอื่นดังได้อย่างเดียว เราก็ทำเพลงของตัวเองดังได้เหมือนกันแต่แค่มันต้องรอจังหวะเวลาครับ
อืม
มันไม่ใช่เหมือนกับว่า คนนี้ทำสามปีแล้วเดี๋ยวจะดังนะ เราทำสามปีแล้วจะดังไม่ มันโอโอกาสและ timing ของแต่ละคนมันอยู่คนละจุด เราแค่ต้องรอ
ต้องทำให้มันเอ่อทำไปเรื่อย
แล้วก็ต้องทำไปเรื่อยๆ พร้อมต้องทำตัวเองให้พร้อมเสมอสำหรับโอกาสนั้นๆ เพราะเราไม่รู้โอกาสมันจะลอยมาเมื่อไหร่
ๆเพลงนี้เหมือนมันเติมเต็มผมในในด้านที่แบบว่า เพลงดังของวงอ่ะ
อืม
มันคือเพลงที่เป็นตัวตนของวง
ใช่
ผมสำหรับผมนะผม
อืม
เออเออ
รู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่าวงเราแม่งต้องคงจะต้อง
Go Mass
คนรู้จักมากกว่านี้จากการที่เราทำเพลงเพลงขาย
เพลงง่ายๆ
เพลงง่ายๆ
เออ
ให้คนดึงเข้ามาอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แต่แบบสุดท้ายแล้วพอมันพอมันดังไม่ใช่ว่าการทำแบบนั้นไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าพอเป็นของวงเราอ่ะพอ
ครับ
เออ
มันเป็นเพลงที่เป็นตัวตนเราปุ๊บแล้วมันเสือกดังขึ้นมาเนี่ย
เออ เออ
มันเติมเต็มมาก
ใช่
เป็นตัวตนเราจริงๆด้วย แ
ๆอืม
ใช่
ล้วแม่งเสือก success อีกอะไรเงี้ยอยู่ในวงกว้างซึ่งผมว่า
ใช่ใช่ คือ
แม่งเป็นเรื่องดี
คือพวกเราอ่ะไม่ปฏิเสธว่าพวกเราอยากดัง
อืม
แต่ว่าเราอยากดังด้วยวิธีของเรา
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ผมผมคงไม่คงไม่โกหกว่าผมมาทำเพลงเพื่ออยากจะฟังกันเองอยู่แล้ว
เออ
นึกออกใช่ไหมผมอยาก
งั้นมึงก็เล่นอยู่ในบ้านปล่อยไม่ต้องปล่อย
ผมอยากมีชื่อเสียงในในในแง่ของเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้า
อ่า
แต่ว่าผมจะมีอีโก้นิดนึงตรงต้องเป็นวิธีของเรา
อ่า
เท่านั้นผมว่ามันท้าทายกับผมดี
อืม
ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าพอทำออกไปแล้วสำเร็จคือเอ้ยกูเก่งเว้ยแต่มันตอบคำถามในใจของเราเพราะผมอะ
อืม
ใช้ชีวิตอยู่เพื่อตอบคำถามตัวเองไปเรื่อยๆ
แล้ว stage ต่อไปที่เราอยากจะเคลียร์หรือ track ต่อไปของ Paper Planes เนี่ย
ก็อย่าง stage ที่สองเราก็รู้สึกว่าก็เคลียร์แล้วเนาะ
ทรงแบด
เออทรงอย่างแบดใช่เพราะว่าพอพอวันหนึ่งเราเราเราเติบโตขึ้นมาแล้วเรามีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าเราก็เจอคนกวนส้นตีนเยอะขึ้น
อืม <laughs>
<laughs> ใช่มันจะมีคำพูดที่ว่าดังเพลงเดียวแล้วอย่าเพิ่งไป
ดังเพลงเดียว
อ่า
หายไปนะอะไรเงี้ยคือสุดท้ายอ่ะตอบคำถามนั้นก่อนเลยอ่ะผมรู้สึกว่าต่อให้ดังเพลงเดียวแล้วจะหายเลยอ่ะผมก็ไม่ซีเรียสนะ
อ่า อ่า
เพราะผมรู้สึกว่าผมตอบคำถามในใจตัวเองไปแล้วว่าผมสามารถทำเพลงแนวนี้ให้มันเข้าถึงทุกคนได้ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค step ต่อไปถ้าเพลงจะดังก็ไม่เกี่ยวกับพวกมึงอยู่ดีไม่ได้ทำเพื่อตอบคำถามพวกมึงแต่ว่าผมทำเพื่อตอบคำถามตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้เพลงเนี่ยมันมาอีกรอบหนึ่ง
อืม อืมอืม
หรือว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็เลยตัดพวกนี้ทิ้งไปแล้วเราก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกแบบเพลงนั้นอย่างที่บอกไปในตอนแรก
ใช่
อืม
ใช่
เหมือนตอนแรกอะตอนแรกอะมันเราหาอยู่ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่ทำอืม อืม
คือเพลงต่อไปมันจะต้องเป็นเวไหนทำแบบไหนหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วพอเราเคลียร์ทุกอย่างปุ๊บมันกลายเป็นกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยพี่
อืม อืม
ครับ
กลับไปที่ความรู้สึกแรกเหมือนตอนที่ทำเสแสร้งเสร็จ
ผมก็เลยคุยกับเซนว่าเนี่ยแหละคือความรู้สึกที่เราตามหา
อืม
สำหรับเพลงนี้แล้วเราก็ปล่อยเพลงนั้นเลยแล้วพอเราปล่อยไปปุ๊บมันก็มีกระแสเนาะผมถือว่ามีกระแสนะมันติด
อืม
trending อันดับหนึ่งด้วย
ใช่
ซึ่งมันไม่มีเพลงร็อกในช่วงแบบปีที่ผ่านมา
ที่ติด trending
ใช่ที่มันติด trending หรือไป trending อันดับต้นๆเลย
อืม
ผมรู้สึกว่าโอ้มันดีว่ะอะไรเงี้ยมันสนุกดีว่ะ
อืม
มันจัดเลย
เออผมแบบสนุกกันมากๆเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายกว่านั้นก็คือแบบว่าเพลงมันไปถึงเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม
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 ซึ่งมันโชคดีมากที่ผมไม่เขียนคำหยาบเข้าไปเพราะไม่งั้นผมจะรู้สึกผิดมากๆเพราะเพลงมันไปถึงเด็กๆเยอะมากผมรู้สึกว่าเด็กๆยังยังยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ขนาดนั้น
อืม อ่าเขายังวุฒิภาวะไม่พอ
ใช่ยังยังไม่มีวุฒิภาวะพอ
อืม
ก็เลยเออเป็นความสนุกแล้วก็ดีใจที่แบบว่าเพลงมัน มันกว้างกว่า target ที่เราคิดว่ามันจะเป็นเนาะ
แล้วพวกพวกเราอะเคยตั้งเป้าไว้ด้วยครับว่าแบบอยากให้
อืม
อ่าวงเราอะ
อืม
ฝังเมล็ด สักอย่างหนึ่งกับเด็กรุ่นรุ่นเด็กๆเลยอะ
อืม อืม
อืม
ที่แบบไม่ใช่แบบว่ามัธยมเลยอะไรเงี้ยเป็นแบบเด็กประถมเลยอะไรเงี้ยเคยฝันไว้เหมือนกัน
อืม อืม เจนแบบถัดไปเลยอ่ะ
ใช่ว่า
อืม
อืม
แบบว่ามันอยากให้มันมี ดี เอ็น เอ ความร็อกติดตัว
อืม ใช่
แล้วในวันเนี้ยมัน
อืม
มันมันทำได้แล้วแล้วโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เออ เออ
ไม่คิดว่ามันจะมาแบบแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่มันก็มีความสุข
อืม อืม
ค่อนข้าง
งั้นก็ติดตามดู stage ต่อไปและ track ต่อไปนะครับ กับ Paper Planes นะครับผม
ครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับ ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้กับ five Track ด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปแล้วครับ บายครับ
<laughs>
และ Tracks ต่อไปจะเป็นของใคร ติดตามได้ใน five tracks ทางช่อง YouTube Peeps Doc.